จ้ะ มากินกันจริงๆแล้วจ้ะ อืม เปรี้ยวๆหวานๆ ถ้าอยากกินเค็มก็ไข่เค็มเสริม คนเป็นโรคไต ต้องพึงระวัง กินเพื่อสุขภาพ กินเพื่ออยู่ ให้หายอยากส้มตำ แตงกวาแก้เผ็ด มันจะเย็น กินอันไหนใส่อันนั้น อันไหนไม่กินก็ไม่ต้องใส่ ไม่ต้องมาประดับ ของที่ใส่ในจานอาหาร ต้องเป็นสิ่งที่กินได้ คำว่าพอเพียง หัวใจเพียงพอ อือหือ หวาน น้ำตาลปี๊บ เป็นก้อนเลยจ้า ใช่ไหม อ๋อเม็ดมะเขือ แซ่บจริงๆ กับโค้ก